มีกระแสอีกแนวหนึ่งก็คือว่าเป็นแนวเกี่ยวกับเรื่องทำไมโดนตัดเยอะแต่ความจริงมันเป็นเรื่องของการโปรโมทเรื่อง MV อะค่ะของพี่อินนะคะอะไรอย่างนี้
คือ MV ตัวเนี้ยตั้งใจทำเป็นจริงๆเอาพูดตรงๆเลยแล้วกันนะคะจริงๆตั้งใจจะเปิดตัวน้องสองคนเพราะเนื่องจากน้องสองคนเนี่ยยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักนะคะโดยเฉพาะคิมหรือตินาเนี่ยไม่เป็นที่รู้จักเลยไม่มีใครรู้แล้วก็หลายๆคนตอนที่ทำหนังเรื่องนี้นอกจากจะโดนหลายๆคนบ่นว่าทำไมไม่มีหน้าหนัง จะเห็นว่า4ตัวของเราเนี่ยเป็นตัวที่ไม่มีหน้าหนังเลยไม่ใช่แม่เหล็กไม่ใช่ตัวดึงดูดอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกว่าเราไม่ต้องการตัวแม่เหล็กมาเพราะถ้าเราได้แม่เหล็กมาคนก็จะจำภาพว่าคนนั้นคนนี้เป็นใคร เราต้องการสร้างให้น้องมาเป็นตัวนี้แล้วคนก็อินกับตัวนี้เลยเราเลยไม่ใช้แม่เหล็กพอเรารู้ตัวนี้แล้วเราก็เลยฉะนั้นเราต้องทำการโปรโมทหรือเรียกว่า PR นะคะก็เลยคุยกันว่าถ้างั้นเราทำ MV ประกอบภาพยนตร์เป็นเรื่องใหม่เลยแต่เป็นเรื่องของหญิงหญิงให้เหมือนลองกระแสค่ะว่ายังไงดีเนาะ จะด่าไหมอะ <laughs> ยังไงดีล่ะอะไรอย่างนี้ เราก็เลยลองกันแล้วก็เราก็เลยแบบคิดช็อตที่เป็นช็อตแรงเลยลองดูถ้าเราขายเรื่องแรงแล้วคนจะว่ายังไงก็คือ แลกลูกเชอรี่กันเลย คือขายแรงเลยเราจะได้รู้ว่าคนรับได้ไหมปรากฏว่าเกินคาดเนื่องจากตอนนี้ YouTube เรา ตอนนี้เราล้านกว่า
จริงเหรอ
จริงค่ะ YouTube ตอนนี้ล้านกว่า
ประเด็นหรือฉากไหนที่ โดนใจคนทำเอง
จริงจริงๆถ้าถามนายชอบฉากที่ไปคุยกับแม่ที่สุดอาจจะไม่เหมือนคนอื่นแต่นายรู้สึกว่าที่เป็นอยากทำมากค่ะเพราะว่ารู้สึกว่า นายอยากให้คนคนนึงมันกล้าเดินเข้าไปบอกครอบครัวบอกแม่บอกทุกคนว่า ฉันเป็นอย่างนี้แล้วก็จริงใจนะจริงจังด้วยเหมือนที่คิมพูด dialogue ที่คิมพูดทั้งหมดเป็น dialogue ที่นายรู้สึกนายรัก dialogue นี้มากแต่ว่ามันจริงมากกับการที่แบบอยากให้มีคนเดินเข้าไปบอก ถึงแม้ว่ารู้อยู่แล้วว่าผลตอบรับจะเป็นยังไงจะโดนแม่ว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นายก็รู้สึกแบบสิ่งนี้เป็นสิ่งที่นายรักที่สุด
ประสบการณ์จริงเหรอ
เรื่องของการแสดงนายขอยกเครดิตให้นักแสดงคือนายแค่บอกน้องนวลว่าเฮ้ยนวลพี่อยากได้สิ่งนี้อย่างนี้แล้วนวลก็จะไปถ่ายทอดต่อกับนักแสดงแล้วนักแสดงเขาทำการบ้านดีมาก เขาทำการบ้านดีมากค่ะเวลาที่เขาเดินเข้าฉากเนี่ยเขาจะเป็นพายกับคิมทันทีเขาจะไม่ใช่ตินากับออมโดยเฉพาะน้องออมนายกล้าบอกเลยว่าน้องออมอุ้มหนังเรื่องนี้ทั้งเรื่อง น้องออมรับภาระหนักมากกับหนังเรื่องนี้เนื่องจากตินาเป็นเด็กใหม่ยังอาจจะไม่เข้าใจเรื่องของการแสดงมากแต่ติบอกเลยว่า ติเป็นตัวเองไปเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วก็คงต้องยกประโยชน์ให้กับครูนัท ซึ่งเป็นคนสอน acting อะค่ะสอนน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง แต่ว่ามันหนังเรื่องนี้จริงๆจะบอกว่าคนช่วยกันเยอะมากจริงๆจริงๆไม่ได้มาจากนายคนเดียว มาจากนวลมาจากนกมาจากทุกคนมาร่วมกัน อีกคนนี้นายชื่นชมมากสุดคือสไตลิสต์ของนาย บ๊อบ นายบอกเลยว่าเขารักหนังเรื่องนี้มากจริงๆเขาเป็นกระเทย
ตัวแม่
ตัวแม่ด้วยเขารักหนังเรื่องนี้มากอะแล้วเขาตั้งใจทำมาก
ทำไมเขารู้แฟชั่นทอมอ่ะ
อะไรนะคะ
เขารู้จักแฟชั่นทอม
เขาเป็นเพื่อนสนิทนายเลยค่ะแล้วก็เขาเป็นคนจริงๆเขาเป็นสไตลิสต์ที่ทำงานให้แกรมมี่ให้กับหนังใหญ่ๆทุกเรื่องแต่เรื่องนี้เนี่ยด้วยความเป็นเพื่อนขอส่วนตัวมาช่วยกัน แล้วก็เขามาแบบเขาเป็นคนวาง character เลยค่ะว่าเป็นคนทำให้นาย character ชัดด้วยเขาบอกเลยว่าตัวแสดงทุกคน4คนนั้นจะเป็นดินน้ำลมไฟ ดินคือคิมความหนักแน่นเพราะนั้นเสื้อผ้าโทนทุกอย่างจะมีความหนักแน่นหมด น้ำจะเป็นพายความดูเหมือนไม่มั่นคงดูเหมือนไหลไปเรื่อยแต่เมื่อไหร่ที่มันรวมตัวกันก็ เป็นพลังค่ะอะไรเงี้ยก็เป็นพายเสร็จแล้วก็ไฟจะเป็นพี่แวน อ่าฮะดูเหมือนอบอุ่นดูเหมือนอะไรแต่จริงๆแล้ว มันก็มอดง่ายดับง่ายนะหรือว่าเวลาที่มันแรงก็น่ากลัวแล้วก็ลมจะเป็นน้องเจน คือไม่นิ่งแล้วแต่อารมณ์แปรปรวนมันเลยทำให้ character หนังเรื่องนี้ชัดมาก ค่ะ